สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ รู้ไหมคะ ว่าการทานอาหารที่ไม่สมดุลอาจทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคได้ มาดูกันว่าอาหารที่ทานทุกวันมีผลยังไงต่อร่างกาย อาหารจานด่วนเหล่านี้มีทั้งหวานมันเค็ม เมื่อร่างกายไม่สามารถใช้พลังงานได้หมด ก็จะเก็บเป็นไขมันสะสม และในระยะยาวอาจเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานและโรคอ้วน นอกจากนี้ยังทำให้ระบบย่อยอาหารทำงานหนักขึ้น และส่งผลต่อการทำงานของตับ และน้ำตาลหวานร้อยอันตรายหรือไม่ ในขนมไทย 1 ชิ้นมีน้ำตาลมากกว่า 19 กรัม หรือมากกว่านั้น ไม่รวมกะทิในขนม กะทิ 1 ช้อนโต๊ะให้น้ำมัน 1 ช้อนชา ทำใจได้ไหมคะ ทั้งหวานทั้งมัน อาหารที่มีน้ำตาลสูงจะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูง ส่งผลให้ร่างกายผลิตอินซูลินมากขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่โรคเบาหวานและโรค NCD ต่างๆ และเครื่องดื่ม No Sugar No Sugar จริง ๆ หรือเปล่า โฆษณาที่ใช้คำแฝง อาจจะทำให้คุณพบปัญหาน้ำตาลสะสมในร่างกายมากขึ้น และแม้แต่ผลไม้ที่คุณคิดว่าดีต่อสุขภาพ อาจมีน้ำตาลที่สูง และส่งผลต่อสุขภาพได้เหมือนกัน ผลไม้มีน้ำตาลธรรมชาติที่เรียกว่าฟรุกโตส ซึ่งเมื่อเข้าสู่ร่างกายสามารถแปรสภาพเป็นพลังงาน แต่หากทานมากเกินไป อาจทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นได้ แม้ผลไม้จะดีต่อสุขภาพ แต่ควรเลือกทานในปริมาณที่เหมาะสม เช่น สตรอเบอรี่ แตงโม หรือแอปเปิลที่มีน้ำตาลต่ำกว่าผลไม้บางชนิด การเลือกทานอาหารให้สมดุล คือการเลือกทานอาหารที่ให้พลังงานและสารอาหารครบถ้วน 1. โปรตีนคุณภาพดี อกไก่ ไข่ขาว ปลา ช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน 2. คาร์โบไฮเดรต ข้าว ขนมปัง แป้งไม่ขัดสี ให้พลังงานเพื่อการทำกิจกรรมในแต่ละวัน 3. ไขมันดี อะโวคาโด น้ำมันมะกอก ถั่ว ช่วยบำรุงสมองและหัวใจ อย่าลืมผักและผลไม้เต็มไปด้วยวิตามินแร่ธาตุและไฟเบอร์ที่ช่วยย่อยอาหาร และเพิ่มภูมิต้านทาน เคล็ดลับง่ายๆ กินอาหารให้หลากหลาย ลดอาหารหวาน มัน เค็ม ทานในปริมาณที่พอเหมาะ แค่ปรับนิดหน่อยก็ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นได้ ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลบางโพ สวัสดีค่ะ